วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันที่สว่างที่สุด รุ่งโรจน์ที่สุดกว่าวันไหนๆ เพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้น นั่นคือวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน ทรงนำความสว่างไสวมาสู่ใจกลางเวไนยสัตว์ ทุกคำสอนหากประพฤติตาม สามารถปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ได้เลยทีเดียว หากทำด้วยจิตเลื่อมใส ดังเช่นพุทธศาสนิกชนที่วัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์ ผู้ซาบซึ้งใจในคำสอนของพระพุทธองค์ ได้เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของวันวิสาขบูชานี้กว่า 500 คน ณ วัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ภายในงานเริ่มต้นด้วยพิธีตักบาตร พุทธศาสนิกชนต่างน้อมถวายวัตถุทานอันเลิศแด่หมู่สงฆ์อันประเสริฐ ด้วยจิตเลื่อมใส เพื่อละความตระหนี่ออกจากใจ ต่อมาเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน เพื่อสร้างความเบิกบานในการมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตามด้วยพิธีทอดผ้าป่า โดยได้รับความเมตตาจากท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ทุกท่านต่างก็มีจิตใจที่ผ่องใส เพราะได้เดินตามรอยบาทพระศาสดาสั่งสมบุญตั้งแต่เช้า จากนั้นกัลยาณมิตรตันเทียนเหลียน ท่านประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมน้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะสาธุชนก็ได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเข้าสู่พิธีจุดวิสาขประทีปโดยมีกัลยาณมิตรตันเทียนเหลียนเป็นประธานจุดความสว่างในครั้งนี้ ก่อนที่ความสว่างไสวจะเต็มพื้นที่ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้จุดประทีปโคมเอกก่อน แล้วส่งต่อความสว่างนี้ไปยังพุทธศาสนิกชนต่อไปค่ะ ต่อมาท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะพระสงฆ์และสาธุชน ก็ได้พร้อมใจการเดินเวียนประทักษิณพร้อมทั้งสวดอิติปิโสจำนวน3จบ ซึ่งทุกพิธีกรรมล้วนเกิดจากความปรารถนาแท้ที่จะตอบแทนคุณ โดยการบูชาคุณ ด้วยการปฏิบัติบูชา แก่บุคคลที่ควรบูชาอย่างสูงสุด ดังเช่นพระพุทธองค์